ทราบไหมครับว่าบนเกาะช้างไม่ได้มีทะเลและธรรมชาติที่สวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีผึ้งชันโรงอีกด้วย คุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดครับ เมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย และยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทั่วโลกให้ความสนใจอีกด้วยครับ เกาะช้างจังหวัดตราดของเราครับ ทราบไหมครับว่ามีแมลงเศรษฐกิจตัวเล็กๆครับที่มีประโยชน์มากมาย และเกษตรกรที่นี่นิยมเลี้ยงกัน นั่นก็คือผึ้งชันโรงครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้จังหวัดตราดได้พาท่านผู้ชมนะครับมาที่ศูนย์นะเรียนรู้การใช้ผึ้งชันโรงผสมเกสรดอกไม้เป็นแหล่งนะครับเรียนรู้เรียกว่าเอาผึ้งมาทำงานแทนเรานะครับการจะเลี้ยงผึ้งชันโรงได้เนี่ยจำเป็นต้องปรับสภาพสวนของเราให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งตรงกับนโยบายเรื่อง บี ซี จี นะ Bio Circular Green เพราะฉะนั้นท่านจะเลี้ยงชันโรงไปเพื่ออะไรนะบางคนสงสัยว่าชันโรงคืออะไรที่จริงแล้วชันโรงก็คือผึ้งชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กและไม่มีเขาเรียกเหล็กในนะครับเขาขยันมากนะครับเขาเก็บนะเกสรดอกไม้น้ำผึ้งน้ำหวานจากดอกไม้ทุกชนิดดอกหญ้าก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นพืชที่มีดอกเขาจะเข้าไปนะเลียน้ำหวานแล้วไปสะสมไว้ในรังของเขาแล้วปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้น้ำผึ้งชันโรงนะครับที่มีประโยชน์มากนะครับถ้าเทียบกับน้ำผึ้งทั่วๆไปลิตรต่อลิตรนะครับถ้าครึ่งลิตรเนี่ยประมาณห้าร้อยบาทแต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งนะครับแค่แค่ร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นคือประโยชน์ที่ได้จากการเลี้ยงผึ้งชันโรงถามว่าทำไมจังหวัดตราดจึงสนใจเรื่องนี้เพราะจังหวัดตราดเราสนใจที่จะทำสินค้าที่มีคุณภาพคุณธรรมไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักผลไม้เราต้องการสร้างนะครับวินัยหรือสร้างทัศนคติที่ดีว่าผู้ผลิตคือเกษตรกรของเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมต้องผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพด้วยจิตใจที่คุณธรรมเราจึงจำเป็นต้องงดเลิกนะการใช้สารเคมีทุกชนิดในแปลงปลูกของเราไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนมังคุดละมุดลำไยนะครับทุกอย่างที่เป็นผลิตผลทางการเกษตรเราพยายามส่งเสริมด้วยเกษตรจังหวัดนะได้นำนะครับ เครือข่ายจากจันทบุรีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีองค์ความรู้เรื่องนี้รวมทั้งป่าชาวบ้านที่เลี้ยงชันโรงมาเป็นเวลากว่าสิบปีในพื้นที่ตรงนี้นะครับวันนี้ผู้ว่าอยากเชิญคนตราดทั้งหมดนะครับมาร่วมทำกิจกรรมดีๆในการรักสิ่งแวดล้อมเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมส่งเสริมทำให้คนผลิตอายุยืนยาวคนบริโภคอายุยืนยาวแล้วนั่นคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาที่จะมาเมืองตราดที่เป็นสังคมแห่งคุณภาพคุณธรรมมาตราดทีไรติดใจตลอดกาลครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าผึ้งชันโรงที่เราพบเห็นตามบ้านเรือนหรือขอนไม้ต่างๆมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราอย่างมากมายเลยทีเดียวครับและก็สามารถแปรรูปในเรื่องของผลิตภัณฑ์ได้ด้วยวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการแยกขยายรังผึ้งชันโรงกันครับและตอนนี้ผมอยู่กับนายชยุทธกิจนนทแก้วเกษตรจังหวัดตราดครับ ท่านเกษตรจังหวัดตราดครับ
ครับผม
รังผึ้งชันโรงเนี่ยครับที่เราเห็นว่ามันมีพบเห็นทั่วไปเนี่ยมันสามารถมีวิธีการแยกขยายนำไปเลี้ยงได้อย่างไรครับ
ก็มีหลายวิธีนะครับก็นี่ผลจากการที่เราใช้ภูมิปัญญา ทำต่อๆกันมาแล้วก็มีนักวิจัยคนรุ่นใหม่เนาะ มาต่อยอดวิธีศึกษาทดสอบวิจัยส่งเสริมพัฒนาปัจจุบัน เราก็สามารถที่นำมาเลี้ยงเป็นชันโรงที่อยู่ตามบ้านตามสวนเพื่อนำมาใช้ประโยชน์เช่นหนึ่งช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตพืชทางการเกษตร ลิ้นของชันโรงไปตอมน้ำหวาน แล้วก็ขามีขนเยอะไปเก็บเกสร พอน้ำหวานมาไว้ในรังทำให้เกิดมีผลิตภัณฑ์หันในรังของชันโรงก็จะมีตั้งแต่ เกสร ผึ้งชันโรง น้ำหวานที่สร้างใส่ในหลอดลวง หลอดลวงของน้ำหวานคือทำด้วยยางไม้ หันคุณภาพจะดีกว่าน้ำผึ้งทั่วไป และพอวันนี้เมื่อเราเอากลับมาสู่บ้านเราอยากขยายผลสู่ประชาชนก็ใช้วิธีการถ่ายทอดความรู้คือฝึกอบรมเพิ่มทักษะ ในการแยกขยายจากรังแม่ไปสู่อีกรังเพื่อเพิ่มมูลค่าจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ซึ่งตรงนี้ในธนาคารเราเราก็สร้างความเชื่อมั่นโดยการคำว่าทักษะในการฝึกแยกขยายรังซึ่งวันนี้เราก็มาเปิดตัวที่ ธนาคารผึ้งชันโรงสาขาเกาะช้างซึ่งมีคุณสุภาพรคุณหมีเป็นต้นแบบตรงนี้เราก็จะสร้างเครือข่ายอย่างนี้เลยนะครับคือให้เรียนรู้วงจรชีวิตมีไข่มีหนอนมีดักแด้มีนางพญา แล้วไข่นางพญาทำไงแยกยังไงย้ายยังไงรังแบบไหนวิธีการ สอนกันแบบ learning by doing เลยเพิ่มทักษะอย่างนี้เลย
เรียกได้ว่าที่นี่คือมีผู้ชำนาญการประจำอยู่เลยใช่ไหมครับเกษตรจังหวัดตราด
ใช่ใช่ประจำสาขาเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
แล้วสำหรับเรื่องการเลี้ยงล่ะครับ มันเลี้ยงยังไงอะครับท่านเกษตรจังหวัดครับ
ครับประเด็นแรกคือหนึ่งต้องใจรักก่อน สองประโยชน์ที่ได้ คือถ้ามีใจรักกันทุกคนมุ่งมั่นที่อยากทำอยากเรียนรู้มันว่าในหนึ่งรังมันประกอบด้วยอะไรบ้าง วันหน้ามันมีอะไรทำอย่างเนี้ยไม่ยากตอนนี้เรามี เจ็ดสาขาเจ็ดอำเภอเจ็ดภูมิเจ็ดองค์ความรู้พร้อมจะขยายผลเราสร้างพัฒนาเครือข่ายวันนี้อยากมาระดมว่าแยกยังไงจัดการยังไงตรงนี้เลี้ยงไม่ยากฉะนั้นประเด็นในที่วางรังประเด็นที่สองสามคืออาหารของชันโรง คือเกสรจากดอกไม้ในหนึ่งปีสิบสองเดือนมีดอกไม้อะไรบ้าง นะแต่ที่บ้านเราเราเห็นชัดมีป่าปาล์มแต่ที่เกาะช้างนี่เป็นไงมีหมากมีปาล์มซึ่งตรงนี้ดอกบานทั้งปีน้ำหวานมีทั้งปี เหมาะมากในการที่จะใช้เป็นสถานที่แยกย้ายขยายพันธุ์เพื่อส่งต่อเพราะว่าเรากล่าวว่าฤดูดอกไม้บานนะจะประช่วงประมาณสักปลายกุมภามีนาเมษาตรงนั้นโอเคเลย เหมาะมากเลยนะ ซึ่งเราตอนนี้เราฝึก สร้างทักษะความชำนาญและขยายผลสู่คนที่อยากเรียนรู้วันนี้ใจต้องมาก่อนใจรัก พื้นที่ อาหาร แล้วก็ทักษะก็โอเค
แล้วสิ่งแวดล้อมเรื่องอากาศนี่มีผลไหมครับ
มีผลครับ ไม่ว่าจะหนาวร้อนเย็นแต่ว่าเราแค่จัดการรังให้อยู่ในที่ร่มอุณหภูมิก็เหมือนคนเราคือ ยี่สิบห้า สามสิบ องศาไม่เกินจากนี้
ครับ
และชันโรงอย่าอยู่อย่างมีความสุขมีการวางไข่ของนางพญาวงจรชีวิตจะครบวงจรชีวิตคือไข่หนอนดักแด้มีสม่ำเสมอ เราแยกได้เราสร้างพัฒนาต่อยอดเป็นองค์ความรู้และพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวแต่ที่ตอบโจทย์มากที่สุดในพื้นที่เกาะช้างคือสิ่งแวดล้อมดีอากาศดีมลภาวะได้คนมาก็อยากจะ สูดอากาศหายใจโดยปลอดภัยไม่มีสิ่งปนเปื้อนนะ
และนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของแมลงตัวเล็กๆนะครับที่เรียกว่าผึ้งชันโรงนะครับที่สามารถนำมาแยกขยายรังของมันนะครับที่เลี้ยงตามภูมิประเทศต่างๆและยังไม่พอครับสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และ product ต่างๆได้ด้วยนั่นเองครับ และนี่ก็คือผึ้งชันโรงนะครับแมลงตัวจิ๋วที่สุดแสนจะมหัศจรรย์ที่สร้างประโยชน์ให้กับเราอย่างมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความต้องการอยากจะเลี้ยงผึ้งชันโรงสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารผึ้งชันโรงจังหวัดตราดซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดเจ็ดสาขาด้วยกันแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ